นี่กอบซื้อกระเป๋าอะไรให้แอร์ ถ้าราคาถูกทั้งโหลยถ้วยแบบนี้แอร์ไม่ใช้หรอกนะเขาเห็นแฟนเบลปะเขาซื้อกระเป๋าให้เบลอะราคาเป็นแสน ก็หาซื้ออย่างนั้นให้แอร์บ้างไม่ได้หรอ
แอร์ ถึงตอนนี้ก็จะซื้อกระเป๋าหรูให้แอร์ไม่ได้ แต่ก็ตั้งใจทำงานหาเงินอยู่นะ ขอร้องละแอร์ อย่าเอาก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย
ก๊อฟตัวเองไม่ได้เรื่องเองเนี่ยอย่าไปโทษนั่นโทษนี่ได้ปะ
เฮ้ยแก มาชนรถได้ไงเนี่ย เป็นรอยหมดเลยอะ โอ๊ย
เอาไงดีวะ
เฮ้ย ไม่มีคนเห็นอะเราหนีกันดีกว่า ไป
เอางั้นเหรอ
อ๋อมาช่วยกันยกรถดิแกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ยเดี๋ยว นั่นมัน แฟนเก่าแกที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้านี่ <laughs> เปลี่ยนจากคนส่งอาหารมาเป็นโชเฟอร์ใส่สูทแล้วเหรอคะ
แอร์ ก็นึกไม่ถึงเลยนะ ว่าเพื่อนสนิทของแอร์คนนี้ยังชอบเห่าเหมือนเดิมเลย
นี่อีป้าพูดเลยออกมาตบปากเดี๋ยวนี้เลย
ตอน นี่รถกอล์ฟเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> นึกไม่ถึง สงสัยไม่มีปัญญาซื้อ
ของก๊อฟคันนู้นน่ะ รถเบนซ์
เป็น รายคาเทียรุ่นนี้สิสวยไหม
ขอโทษนะแอร์ที่มาสายอ่ะพอดีก็ติดออเดอร์ลูกค้า อยากกินอะไรกันสั่งได้เลยนะ
แอร์ขอถามอะไรก๊อฟหน่อยดิ ก๊อฟคิดจะออกรถเป็นของตัวเองสักคันไหม รู้ไหมว่าแอร์กับเบลนั่งรอนานแค่ไหนเนี่ย หัดเอาแฟนเบลเขาเป็นตัวอย่างบ้างดิ แฟนเบลเขาทั้งขับ BM เล่นหุ้นใส่ข้อมือ Cartier แอร์ขอให้ก๊อฟได้สักครึ่งของแฟนเบลไม่ได้เลยหรือไงอ่ะก๊อฟ
นี่แอร์ รูปร่างหน้าตาแกเนี่ยดีขนาดเนี้ยแกจะหาแฟนหล่อๆรวยๆสัก10-20 คน ฉันว่าก็ไม่ยากเลย แต่ว่าดูจากสภาพแฟนแกตอนเนี้ย จนก็จน ส่วนหน้าตาก็งันๆนะ <laughs> ฉันว่าแกหาแฟนใหม่เถอะวะ
ทุกคนน่าจะหิวกันแล้วอ่ะสั่งอาหารกันเลยดีกว่านะ
สั่งบ้าอะไรอีกอะ หมดอารมณ์ไม่อยากจะกินละกินไปคนเดียวเหอะ มาเบลกลับ
นี่แอร์
รู้อะไรไหม โคตรเหม็นสาบเลย
นี่ เบล แกซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วเหรอ
ใบเนี้ยแฟนฉันซื้อให้ยะ
อิจฉาแกจังเลยอะ ได้แฟนรวย แกดูแฟนฉันดิ
โอ้ยนี่แอร์ขอแค่แกเอ่ยปากมาแค่นั้นแหละอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนหรืออยากได้กระเป๋าสวยๆแบบฉันเนี่ยแกก็แค่บอกเดี๋ยวฉันหาให้แบบเนี้ยหาไม่ยากหรอก แต่ว่าอีแฟนแกตอนเนี้ยเนี่ยจนก็จนแถมยังไม่เอาไหนด้วย ทิ้งๆไปเถอะไม่ไหววะ
แต่ว่า
นี่ดูก่อนไหมล่ะคนเนี้ยหล่อมากรวยด้วยเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ต่างประเทศนี่คนนี้ครอบครัวเขานี่น่ารักนะคุณแม่ใจดีแถมไม่หวัดเสียด้วย
อืม
เอ้ยมันต้องอย่างนี้เอามือถือมาเดี๋ยวแลกคอนแทคกัน
นี่ กระเป๋าใบใหม่ก๊อฟเอาเงินโบนัสของก๊อฟเนี่ยตั้งใจมาซื้อของขวัญให้แอร์เลยนะ
นี่กอบซื้อกระเป๋าอะไรให้แอร์ ถ้าราคาถูกทั้งโหลยถ้วยแบบนี้แอร์ไม่ใช้หรอกนะก็เห็นแฟนเบลปะเขาซื้อกระเป๋าให้เบลอะราคาเป็นแสน ก็หาซื้ออย่างนั้นให้แอร์บ้างไม่ได้หรอ
แอร์ ถึงตอนนี้ก็จะซื้อกระเป๋าหรูให้แอร์ไม่ได้ แต่ก๊อฟก็ตั้งใจทำงานหาเงินอยู่นะ ขอร้องละแอร์ อย่าเอาก๊อฟไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย
ก๊อฟตัวเองไม่ได้เรื่องเองเนี่ยอย่าไปโทษนั่นโทษนี่ได้ปะ หัดดูแฟนคนอื่นของบ้างดิทั้งหล่อทั้งรวยแล้วดูสารรูปตัวเองดิ หัดไปส่องกระจกบ้างจนก็จนแล้วทำงานมาตั้งหลายปีแล้วมีอะไรบ้าง มีรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันเดียวแอร์จะเอาอนาคตของแอร์ไปฝากไว้กับก๊อฟได้ยังไง ก๊อฟไม่สามารถให้อะไรแอร์ได้สักอย่างอะที่แอร์อยากได้อะ คือแอร์ทนไม่ไหวแล้วอะก๊อฟ เราเลิกกันเถอะ
เฮ้ยนี่ แอร์ ให้เวลาก๊อฟหน่อยเถอะนะ
พอเหอะก๊อฟถ้ารู้ตัวว่าจนเนี่ยก็ไปทำงานหาเงินเก็บเงินซะอย่ามาเสียเวลากับแอร์เลยเพราะชีวิตที่ผ่านมาของก๊อฟมันก็ลำบากมากพออยู่แล้วถ้าหาเช้ากินค่ำภาระหนี้สินก็เยอะจะมาดูแลแอร์ได้ยังไง ในเมื่อรู้ว่าตัวเองกระจอกแบบเนี้ยปล่อยให้แอร์ไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ
ไอ้มอส มึงว่าเงินเนี่ย สำคัญกับความรักมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สำหรับกูเหรอ กูว่า สำคัญนะเว้ยเงินแก้ไขได้ทุกอย่างแหละแล้วถ้าพวกเรามีเงินนะมึง ทุกวันนี้คงไม่ปวดหัว อีกอย่างไม่มีหรอกเว้ยผู้หญิงที่จะมากัดก้อนเกลือเราอะเชื่อดิ
เขาพูดถูก เราต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เราถึงจะดูแลคนอื่นได้ เพราะฉะนั้น ผมเลยใช้เวลาของผมทั้งหมดไปทุ่มเทกับงาน และหันมาดูแลตัวเอง
นั้นที่เธอถ่ายฉัน
สำหรับยอดขายของเรานะครับดูจากกราฟเนี่ยต้องขอชื่นชมของทุกคนมากไม่ว่าจะเป็นการตลาดหรือฝ่ายกราฟิกเนี่ยทำออกมาได้ดีมากทำให้งานของเราเนี่ยได้ยอดขายได้เยอะเลย ทุกคนเก่งมากครับ
คุณก๊อฟครับเอกสารครับ
ขอบใจมาก
เออคุณก๊อฟครับทำไมเดี๋ยวนี้คุณก๊อฟดูดีจังเลยครับ
ผมโดนดูถูกมาเยอะผมก็เลยหันกลับมารักตัวเอง คุณจำไว้นะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยขนาดหมามันยังไม่มองเลย
นึกไม่ถึงเลยเนาะ ว่าตอนนี้ก๊อฟจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ ดูทั้งหล่อแล้วก็ทั้งรวยอะ
ก็เห็นเพื่อนสนิทแอร์เนี่ยบอกว่าจะหาแฟนหล่อๆรวยๆให้นี่ ทำไมถึงขับมอไซค์มา
เออ <laughs> ก๊อฟรู้อะไรไหมตั้งแต่ที่เราเลิกกันไปเนี่ย แอร์ก็ลองคบผู้ชายตั้งหลายคน แต่มันไม่มีใครดีเท่าก๊อฟเลยนะ อีกอย่างอะ แอร์รู้แล้วด้วยว่าเงินเนี่ย มันไม่ใช่ทุกอย่างในการใช้ชีวิตคู่ เอาเป็นว่า เรากลับมาคบกันนะ นะ
แอร์อย่าล้อเล่นเลย ก๊อฟเงินเดือนแค่ 3-4 หมื่นนะ แอร์คงไม่กล้ากลับมาคบกับก๊อฟหรอก
3-4 หมื่นแล้วไงอะก๊อฟทำเป็นว่าแอร์เป็นผู้หญิงหน้าเงินซะงั้นอะ จริงๆเงิน 3-4 หมื่นเนี่ย มันก็พอดีกับการที่แอร์ใช้ต่อเดือนเลยนะ ไม่มากไม่น้อยหรอก
นี่ เรื่องมากจังวะฮะเป็นไรฮะแอร์เขาอุตส่าห์ให้โอกาสอะแหมดีนักดีหนามั้ง
เบล พอได้แล้ว ไม่ใช่เพราะแกเหรอชีวิตฉันถึงเป็นแบบเนี้ย
ฮะ แกเป็นไรเนี่ยยายบ้า
ก๊อฟ ฟังแอร์อธิบายก่อนนะคือมันไม่ใช่อย่างที่เบลคิดหรอก
แอร์รู้ไหม ตอนนี้ แอร์โคตรเหมือนตัวตลกเลย
ก๊อฟ เรื่องก่อนหน้านี้ให้อภัยนะแอร์ขอโทษ
ปล่อย
นางก๊อฟเรากลับมาคบ
ก็บอกให้ปล่อยไง
เงินอาจจะซื้อไม่ได้ทุกอย่างแต่สำหรับบางคน เงินสามารถซื้อความรักและซื้อใจคนได้
The love is about to.